กับหลังนี้ใช้ข้าวสารนะครับ นะ เป็นกับเหล็กครับ เอาไว้หมิ่นๆ เลยครับ จะเป็นทางวิ่งมาเนี่ยครับ แบบจะเป็นทางวิ่งเตียนๆ มานี่ครับ วิ่งมานี่ มากินอ้อยเนี่ยครับ นี่ครับ นะครับ นี่ เป็นโพรงลงไปนั่นนะครับ เป็นรอยมันกินอ้อยเลยนะครับ ผมคิดว่าจะไม่มีซะแล้ว มีขี้มันอยู่ครับ แต่ว่ากับดักผมมันวางทับไปแล้ว เนี่ยครับ กับเหล็กดักด้วยเหยื่อข้าวสารครับ จะเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พามาดักหนูครับ เป็นรอยซ้ำหมายเก่าเขาครับนี่ นี่ วันนั้นผมมาเลาะหนูตรงนี้ เขายังไม่ตัดอ้อยเลย วันนี้เขาตัดไปแล้ว ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่หรือเปล่านะ ผมว่าจะไปเลาะทางคลองนู้นด้วย ทางคลองนั้นก็จะมีไม่มีหรอกครับ ผมก็จะเลาะไปเรื่อยๆแหละครับ หลังแรกดักปากขุยไปเลยครับ ข้าวสารนะครับ เอากับเหล็กมาใส่ดูครับ รูมันจะอยู่นะครับ มันเลื่อมๆ นะครับ เลื่อมๆ ทางวิ่งก็มีนี่ นี่ครับ จะให้ดู นี่ มันมีหลายรูครับ ไป เดี๋ยววันนี้เราไปดักยังไงก็ไปดูชมกันต่อนะครับ กับหลังนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ นี่ รอยกัดนี่ รอยทางมันวิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวถอดออกจากขาตั้งกล้องก่อน นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทางมัน เห็นไหมครับ ทางมันจะวิ่งมาอย่างนั้นนะครับ นะครับ ทางมันจะวิ่งมาครับ เป็นโพรงมาเลยครับเนี่ย นะครับ วิ่งมานี่ครับ วิ่งออกจากป่าหญ้าคานี่ นี่ นี่ครับ เลาะ เลาะลงมา เลาะลงมา มันมากัดอ้อยไว้เนี่ยครับ ไว้ก็เก่ามั่งใหม่มั่งนะครับนี่ ปนกันไป แล้วก็ดักไปแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ดังนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีจับกับดักผมนะครับ ว่าดักกับดักยังไงนะครับ อันนี้กับประมาณ 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดังนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดผมจะใช้กับดาวนี่ครับ ข้าวโพดได้ละ เห็นไหมครับ เสียบลงไป นี่ครับ เดี๋ยวเราง้างก่อนนะครับ ค่อยฉีดน้ำยา ใช้ดาวนี่ มานี้ก็เคยมาดักอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะ นี่ครับ เอาไว้หมิ่นๆ เลยนะครับ หมิ่นมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวมันจะหนีบมือเอา นี่ครับ มา เดี๋ยวมาฉีดหัวเชื้อแล้วกันครับ ซองสีแดงนะครับ ผมใช้นี่ ผมใช้ซองสีแดง นี่แหละ ชึบ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ อัดลงไปเลยครับ หอมครับ โอ้ หอมกรุ่นเลย วางกับดักเลยครับ นี่ครับ วางให้มันถูกนะครับ วางแบบนี้เลยครับ เหมาะครับนี่ มา เดี๋ยวมัดเชือกครับ ไม่มัดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อมันติดหนูใหญ่ หนูครัวก็ได้ หนูครัวแล้วเผื่อหนูใหญ่มันคาบไปกิน หลังนี้เป็นหลังที่สองครับ หลังแรกผมใช้เหยื่อข้าวสารไปละ ข้าวสารไม่รู้ว่าจะใช้กับดักโมหรือเปล่านะ แบบใช้เหยื่อกับเหยื่อแบบใช้แบบเหยื่ออมตะนะครับ เอากับดักวางครับ เหยื่อไม่รู้จะใช้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ไปใส่หลังต่อไปครับ รอยนี้น่าสนใจครับ แต่ว่าเป็นรอยหมายเก่าเขานะ เพราะว่ามันมีรอยกัดเนี่ย น่าสนใจเนี่ยครับ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ดูนะครับเด้อ นะครับ รอยน่าสนใจครับ กัดต้นหญ้าคาเนี่ย เละๆเนี่ยครับ นี่ ก็จะดักให้ดูแล้วครับ หมายแบบนี้ นี่เป็นรอยกัดแบบอย่างดีนะครับ นู่นน่ะ รอยโพรงมันวิ่งอยู่ข้างในนู่นแหละ จะถืกไม่ถืกก็ลุ้นด้วยกันละครับ ไปใส่หลังต่อไปครับ ครับ หลังนี้ใช้ข้าวสารนะครับ เป็นกับเหล็กครับ เอาไว้หมิ่นๆเลยครับ จะเป็นทางวิ่งมาเนี่ยครับ แบบจะเป็นทางวิ่งเตียนๆมานี่ครับ วิ่งมานี่ มากินอ้อยเนี่ยครับ นี่ครับ ครับ นี่ เป็นโพรงลงไปนั่นนะครับ เป็นรอยกินอ้อยเลยนะครับ ผมคิดว่าจะไม่มีซะแล้ว มีขี้มันอยู่ครับ แต่ว่ากับดักผมมันวางทับไปแล้ว เนี่ยครับ กับเหล็กดักด้วยเหยื่อข้าวสารครับ จะเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็มาลุ้นด้วยกันละครับทีหลัง ครับ เดี๋ยวจะพามาดูหลังนี้ครับ หลังนี้จะดักด้วยเหยื่อข้าวสารครับ เป็นกับเกือกม้านะครับ พาดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ย ผมมองในกล้องก็แดดส่องครับ ในโทรศัพท์มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะครับ ดัดไลให้มันไปอยู่ในหลุมครับ แล้วเราก็โรยข้าวสารไปเลย ถ้าหนูมาแตะมันก็จะเซ็ตเลยครับ เป็นรอยหนูสไลด์นะครับ มาจากข้างบนนู้นนะครับ จะเป็นทางวิ่งมานี่ ลงมานี่นะครับ หนูมันจะสไลด์ลงมานะครับ ทำไมมืดๆ นี่นะครับ แจ๋วครับ แจ๋ว มาครับ ผมเจอช็อตเด็ดแล้ว กับหมายคูสระนี่แหละ มันน่าติดดีนะครับ เจอขุยหนูไว้ ไม่ได้เจอหรอกครับ มองกลับหันมาเห็นแล้วแหละ เห็นตั้งแต่ดักอยู่หลังฝั่งนู้นแหละ นี่ เรามาเจอทีเด็ดเขาให้แล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นรอยซ้ำเก่าเขาด้วยนะครับ รอยมัน นี่ครับ รอยขุยมันเลย ปาด ขุยมันเนี่ยครับ มันไม่ใช่ขุยเดียวนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่ามีขุยเดียว หนูน่าจะไซส์ใหญ่น่าดูนะครับนี่ อุ้ย ขี้มัน นี่แหละครับ จะดักตรงนี้แหละ ดึง ได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ เหยื่อข้าวโพดเรา นี่แหละ ดักปากรูแม่มันอย่างนี้แหละครับ จะกี่ถืกบ่ถืกก็บ่จักครับ นี่แหละรูมันอยู่นี่ แล้วก็ตรงนี้นี่ มันก็ออกมาครับ ได้กลิ่นน้ำยานะครับ นี่ผมเห็นมันอยู่ตามนี้แหละ โอ้ย อยู่นะขุยอะ ไปเลาะดูนะครับ นี่แบบนี้ ป๊าด มันยังอยู่เลยครับ นี่ขุยอย่างเงี้ย มันยังขุดออกมาอีก มันยังขุดออกมา ใส่ ดูหนูตรงนี้ อยู่ใส่ เอ้า แต่มันกบรูครับ คุณนะ นี่แหละครับนี่ ดักแม่มันไอ้ทีๆ ไปแล้วครับ นี่ มันยังอยู่นะครับ มันยังขุดออกมาอีกนี่ เนี่ย ดักตรงนี้แหละ คุณนะ ขุยอ่ะ ป๊าด ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วครับนี่ ไปดักครับ นี่ครับผม นี่แหละ เหยื่อข้าวโพด ฉีดด้วยดาวนี่ครับ ดาวนี่แบบนี้ จะให้ดู สีชมพูครับ แต่ว่าห่อเป็นสีแดงนะครับ คุณนะครับ ปากขุยมันนะ ป๊าด ตรงนั้นครับ นั่นแหละ ปากขุยมันแบบนี้จะถืกไม่ถืกก็ต้องลุ้นด้วยกันแล้วครับ หลังเมื่อกี้ดักอยู่ตรงนั้นนะครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะขุยมันจะล้างหรือเปล่าไหมครับ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูแถวนี้นะครับ แม่มันเหมือนจะเป็นหนูท้องครับ หลังเมื่อกี้ดักตรงนี้นะครับ แล้วมันเหมือนจะเป็นหนูท้องนะครับ กบรูอย่างเงี้ย ถ้าหนูกบรูหนูมันจะท้องครับ ท้องหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอดูกันครับ นี่ครับหลังนี้ เผื่อมันออกมาจากปากรูนี่ครับ แต่ฝั่งนี้ฝั่งหน้านี่มันกบรูหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ ตรงนี้เหมือนกันนะ มันกบรูหมดเลยครับ ไม่รู้จะออกรูนี้ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่านะ ก็ต้องรอลุ้นแหละครับแบบนี้ นี่ครับหลังนี้ดักมันทีๆ กันแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะดักทีๆ กันเลยเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนมันจะเตียนๆ อยู่นะครับนี่ มันเตียนๆ อยู่เลยนะครับ ทางวิ่งลงไปนะ มันยังเตียนๆ อยู่เลย ก็จะติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หลังนี้ใช้ไปเลยครับ ข้าวสารครับ หลังนี้ก็ดักปากขุยคือกันครับ นี่แหละ เห็นไหมครับ ปากขุย นี่ครับ ปากขุยครับนี่ เหยื่อก็เป็นข้าวโพดครับ รูเหมือนจะอยู่นี่ มันเหมือนมันจะอยู่อยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมีคนมาดักก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ไปใส่กันต่อครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายหลังนี้ให้ดูเป็นหลังสุดท้ายนะ เพราะผมรีบดักก่อน หิวข้าวขึ้นมาอีก แดดก็ร้อนครับ เดี๋ยวรีบดักครับ จะได้กลับบ้านนะครับ ถ่ายดูเป็นหลังสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ปากรูเลย หลังข้าวสารก็ดักอยู่นี่ เชือกแดงๆ นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าดูก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ